พี่น้อง มากินข้าวใกล้เขย ข้าวเที่ยงพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดเวียกอยู่หน้า เบิ่งก่อนได้หยังมากินพี่น้อง ปลาส้มครับปลาส้ม นี่ละ แม่บ้านห่อปลาส้มให้ครับ นี่เป็นตอนๆเลยพี่น้อง ฮะนี่ครับบักพริกพี่น้อง เด็ดเอาสดๆข้าต้นนี่ละ พุ่น โอ้ยเผ็ด เคยเม็กมักกินเผ็ดครับ นี่ครับ เป็นมังพริกเขียวพี่น้อง ออกหูวีวีเลยครับ มุดกัดมุดกัด ส้มปลานี่แม่ยายเป็นคนเฮ็ดครับ พอดี หลานเคยไปตึกปลาไปตกปลาอยู่เกลือน้ำเปล่ามา ก็เลยแบ่งมา ก็เลย ให้แม่ยายเฮ็ดปลาไว้ เคยมากินปลาส้มครับ กินแบบนี้ก็แซ่บทอดใส่ไข่ก็แซ่บ หน่วยกำลังงามพี่น้อง ตัดหญ้างัวกำลังเลี้ยวพี่น้อง ตัดตั้งแต่ ยามมื้อเช้าพุ่นมื้อเช้าฝนตกเนาะ ตัดตั้งแต่ 7-8 โมง จนฮอดเที่ยง 8รถซาเล้ง กินข้าวแล้วตอนบ่ายว่าได้ลงไปสามเขาอีก แต่ละมื้อก็อยู่แต่น้ำงัวน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสหรอก สุดยอดครับ เอาละพี่น้องคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเขยห้วยเม็กครับ สวัสดีครับ